เด็กๆครับ ตรงนี้มันมีขอนั่งถ่ายงานได้ไหมครับ หรือหนูจะนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งคลิปดีครับ สวัสดีครับพาโก้เองครับ ผมนาโชครับว้าบว้าบ
เหตุผลเดียวที่ซื้อสิ่งนี้มาก็คือน้องเขาสวย น้องเขาหน้าตาดี น้องเขาดูมีราคา
ทันทีที่ได้ลองก็พูดเลยค่ะว่า
คาดหวัง คาดหวังมาก ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดยังไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้เลย เป็นแค่คำกล่าวอ้าง
ดีมากเลยอะค่ะ นางดีมาก ได้ผลัดเซลล์ผิวอย่างดี คืองานผิวคือดีมากๆปังบุริเย่วัตนาเบะไอโกะมากมายนะคะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ซาดีนะคะ วันนี้เรามาเจอในคลิป favourite ค่ะ ประจำเดือนอะไรก็ไม่รู้นะคะ ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปนานมากขอโทษด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้ว ช่วงนี้ไอซ์ใช้แล้วชอบกันบ้างไปดูกันได้เลยค่ะเริ่มจากงานผิวก่อนเลย พูดเลยว่าช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ไออินงานผิวของ JUNGSAEMMOOL มาก
แบกกอไก่ล้านตัวยาวไปถึงอเมริกา
เริ่มตั้งแต่การบำรุงนะคะ ไอชอบ JUNGSAEMMOOL Essential Mool Cream สูตร light ที่สุดก็คือมันทำให้หน้าของเรามีความเงาวาวกระจ่างใสเป็นสาวเกาหลีมากๆ แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะมันเป็นความวาวที่ไม่เหนียว
มันเป็นความวาวที่แบบแววที่แบบกริ้งที่แบบออร่าออกมาซึ่งไอชอบมาก
กลิ่นก็มีความหอมถูกจริตนะคะ ก็คือชอบมากใช้ทุกวัน แล้วก็ชอบ cushion สูตร long wear ของ JUNGSAEMMOOL มากนะคะ จนกระทั่งมาเจอรองพื้นขวดนี้ Skin Nuder Foundation สี light ซึ่งยอมรับตรงๆใจใจแมนๆนะคะว่าไอซ์ได้ลองน้องคนนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าไอซ์อะไปคุยกับเพื่อนของพี่สาวไอซ์คนหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่า
น้องไอซ์ cushion JUNGSAEMMOOL ดีมากเลยหรอ เห็นน้องไอซ์รีวิวตลอดเลยอะไอซ์ก็รีวิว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 เล่าไปว่าชอบมากน้อยแค่ไหน และพี่เขาก็ตอบกลับมาว่า เออแต่ว่าพี่อะชอบตัว foundation ของเขามากกว่านะ คือมันเนื้อ matte กว่าแล้วมันก็คือติดผิวมากกว่า
ทางเราก็เออ ยังไม่เคยลองใช้รองพื้นจริงๆแฮะทันในนั้นเองก็มีรองพื้น JUNGSAEMMOOL มาส่งที่บ้าน แล้วก็โอ้ ว้าวว้าวเราก็ได้ลองใช้รองพื้น JUNGSAEMMOOL แล้วก็พบว่า oh my god ไอ้ cushion ที่ว่าดีแล้วอะรองพื้นมันดีกว่าจริงๆ คือ cushion ก็คือ cushion รองพื้นก็คือรองพื้น คือรองพื้นมันจะมีความแบบว่า
แน่น มีความรองพื้น มีความผิวกริบ มีความบางเบามากกว่า cushion มันจะมีความเปียกๆ แล้วก็หนักๆมากกว่า แต่รองพื้นน่ะก็จะมีความแบบ
รองพื้นอะนึกออกมาซึ่งไอ้รองพื้นก็แบบ เสียงสูงมากขออภัยก็คือเอาเป็นว่านางดีแล้วนางก็คือแบบยึดติดผิวได้ดีมาก คืองานผิวคือดีมาก
ผิวกริบ ผิวแบบโลคนดูดีสุขภาพดีมากเลยนะคะ
อ๋อลืมหยิบมาจริงๆแล้วว่าไอใช้อีกตัวนึงด้วยค่ะ มันเป็น primer ของ JUNGSAEMMOOL นะคะ เป็น primer ที่มีสีนูดนิดนึงก็อันนั้นอะใช้แทบจะทุกวันเลยใช้เป็นกันแดดไปเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้ามันเนียนมันเนียบมันกริบดี เพราะว่ามันเป็นแบบสีเนื้อทำให้หน้าเนียนไปหนึ่งระดับอะเนาะแล้วก็ใช้กับอันนี้ด้วยค่ะ Guerlain L'Essentiel Pore Minimizer Shine Control Primer ก็จะใช้เป็น Mool Cream ตามด้วย Guerlain อันนี้ แล้วก็ตามด้วย primer JUNGSAEMMOOL แล้วก็ค่อยลงรองพื้นนะคะ ซึ่งน้อง Guerlain คนนี้เขามีดียังไงก็คือเขาสวย
เหตุผลเดียวที่ซื้อสิ่งนี้มาก็คือน้องเขาสวยน้องเขาหน้าตาดีน้องเขาดูมีราคาซึ่งซึ่งก็มีราคาจริงๆ
แต่ก็คือดีด้วยดียังไง ดีก็คือน้องเขาช่วยบำรุงผิว แล้วก็ปรับสภาพผิวให้มีความแบบว่า pore minimizer หนึ่งคือไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายว่าโอ้โหรูขุมขนมันเล็กลงทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าใช้ตอนเช้าไปแล้วว่า makeup มันก็ติดทนมากขึ้นด้วย คือไม่แน่ใจว่ามันคือเกิดขึ้นจากแบบเหล่า JUNGSAEMMOOL หรือว่ามีเอฟเฟกต์ของน้องคนนี้มากแค่ไหน แต่ว่าตอนช่วงที่ใช้อะไอใช้ทั้งเซตนี้ด้วยกันเป็นเดือนๆและมันก็คือ work มากได้ก็คือแบบปังปุริเย่วาตานาเบะไอโกะมากมายนะคะ ก็มีอันนี้เป็นหนึ่งในขั้นตอนของไอด้วยนะคะ Guerlain ตัวนี้ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวที่ไอคิดออกก็คือว่าน้องเขาเป็นขวดแก้วที่มีความสวยงามมาก และมันหนักกับการพกพาแล้วก็พกพาไปสักพักนึงมันก็จะไม่ค่อยสวยงาม แต่ที่เหลือคือดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งมากๆอ่าและนั่นคืองานผิวยุคก่อน ก่อนหน้านี้คือใช้สิ่งนี้วนไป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 จนกระทั่งมีสิ่งนี้ส่งมาที่บ้านค่ะ Laneige Neo Cushion ค่ะ หรือชื่อในวงการก็คือ Cushion AirPod ค่ะ หน้าตามีความแบบว่าล้ำสมัยมากมายก่ายกองนะคะ มีความแบบดูเหมือน AirPods มากๆไอซ์ก็ตื่นเต้นมากที่เขาออกมา ส่วนตัวก็คือเป็นแฟนแบรนด์ Laneige อยู่แล้ว และทันทีที่ได้ลองก็พูดเลยค่ะว่า
คาดหวังคาดหวังมาก
และ Laneige ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เพราะว่าน้องเขาดีมากปรบมือ คือมันดีมาก อยากให้ทุกคนรู้ไอซ์นะได้เป็นไลฟ์ให้เขา ซึ่งในข้อมูลบอกมาว่าเขาไม่เหมือน cushion อันเก่านะคะ คือ cushion อันเก่าจะเป็น cushion บำรุงผิว จะมีสูตร whitening สูตร anti aging สูตรอะไรใดๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ เขาเป็นรองพื้น คือเกิดมาเป็นรองพื้นเป็นแบบ cosmetic เลยไม่สกินแคร์เลย ซึ่งโอ้
มีใครรู้ไหมถ้าไม่รู้นี่ขอให้รู้ไว้นะคะคือตอนแรกไอไม่รู้แต่ตอนนี้ไอรู้แล้วเลยอยากมาบอกต่อ
ก็คือเขาอะมีความเป็น cosmetic มาก นั่นนำมาสู่ความประทับใจของไอซ์เพราะเนื้อของเขาอะมีความแบบตืบแบบรองพื้นแล้วก็ไม่ฟู ฟูในที่นี้คือฉ่ำเปียกเหมือน cushion อะนึกออกปะ cushion จะมาเพราะความฉ่ำเปียกแต่อันเนี้ยมันเป็นเนื้อที่แบบว่ารองพื้นอะมันเป็นเนื้อแบบแน่สนิทติดไปกับผิวว่ะแล้วก็ปกปิดได้ดีเลิศมาก แล้วสามารถใช้แบบไม่ต้องทับแป้งเลยได้ คือมันยากคือ cushion สมัยก่อนอะไม่มีทางทำได้แน่นอนเพราะ cushion ต้องเปียกต้องฉ่ำต้องวาว แต่ว่าอันเนี้ยพูดเลยว่าเป็นแบบ neo cushion เป็นแบบ cushion ใหม่แบบใหม่เหมาะกับพศนี้จริงๆ เพราะว่าไม่ต้องทาแป้งทับเลยก็ได้แล้วเนื้อของเขามันแบบใหม่จริงๆ
อันต่อไปเนี้ยพูดเลยว่าหวีดมากกรีดมากแต่ไม่รู้จะกรีดให้ดูท่าไหนแต่อยากจะมากรีดให้ดูอะค่ะนั่นก็คือ
จะดา น้องคนนี้ที่ยังปรากฏตัวไม่ได้นะคะ คือจริงๆแล้วว่าน้องเขาเป็นแบบว่าเป็นตัวทดลองของใหม่ของแบรนด์ Happy Sunday ตื่นเต้นมาก ลองใช้มานานมาก แล้วก็รู้สึกว่าอยากมาบอกมากๆ อยากมาบอกก่อนว่าจังหวะที่เขาจะออกเนี่ยทุกคนต้องซื้อ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือไอใช้สิ่งนี้ตลอดมาเลย ให้ทายก่อนว่าคืออะไร ติ๊กตอก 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 อ่าจำสิ่งนั้นไว้ในใจนะคะเฉลยสิ่งนั้นก็คือแป้งฝุ่นค่ะ
ขอบคุณทุกเสียงปรบมือค่ะขอบคุณทุกเสียงปรบมือค่ะ
ดีใจใช่ไหมคะที่ Happy Sunday จะทำแป้งฝุ่นแล้วไอซ์ดีใจมาก เพราะว่าส่วนตัวนั้นเป็นคนที่ต้องใช้แป้งฝุ่น คือประเทศไทยมันอากาศร้อนเราจำเป็นต้องเซตแป้งให้กับผิวของเราเพื่อที่แบบออกมาข้างนอกแล้วมันจะได้ไม่ต้องแบบว่าเปียกมีความเหนอะมีความอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งพูดเลยว่าแป้งฝุ่นสูตรนี้เนี่ยที่ไอซ์รังสรรค์ขึ้นมาผลิตขึ้นมาและทดลองมาเนี่ยเป็นแป้งฝุ่นที่เลิศมาก มันเป็นเนื้อ transparent ก็คือโปร่งแสงก็คือมีสีเดียวใช้ได้ทุกสีผิว ซึ่งมันจะไม่ได้เป็นสีขาวจั๊วมันจะเป็นสีที่มีความแบบว่าอมพีชพีชนิดนึง ซึ่งมันทำให้แบบไม่ว่าจะสีผิวไหนอะค่ะ ก็คือใช้ได้แน่นอน และความดีของนางก็คือนางอะเนื้อละมุนมาก แล้วก็ทำให้หน้านวลมาก คุมมันดีมาก แล้วก็ให้สัมผัสผิวที่ดีมาก แต่ว่าบางเบามาก เหมือนไม่ทาอะไรที่หน้าเลย
ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดยังไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้เลยเป็นแค่คำกล่าวอ้าง <laughs> ยังไม่อยากโชว์ว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะก็
แค่อยากบอกว่าช่วงนี้เนี่ยทดลองใช้สิ่งนี้มาตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ทุกครั้งรู้สึกแบบ เราเก่งอะอ่ะไม่พูดแล้วเสียเวลาเนาะเดี๋ยวรอของเขาขายปุ๊บอะก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีซึ่งพูดเลยว่าปังมากพฤศจิกายนนี้กำเงินของคุณให้แน่นเตรียมพบกับ Happy Sunday Collection ใหม่ใหญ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 ่ทำเอ็กโคให้ตัวเอง
งานผิวยังไม่จบเลยอะคือพูดว่าเป็นคนที่จริงจังเรื่องผิวมาก ก็คือผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ซึ่งนี่คือสองอย่างที่ไอซ์ได้ใช้แล้วก็แบบ <gasps> ดีมากเลยอะค่ะ ก็คือนี่เลยค่ะ Dolce and Gabbana Love Collector Universal Highlighting Powder เป็น highlighter ซึ่งสีดีมาก มีความเป็นสีแชมเปญ
อมชมพูอมทองทองอมอะไรไม่รู้สวยมาก
คือทาไปปุ๊บอะมันจะยังคงมีความแบบว่าเนียนๆกับผิวเราอยู่ แต่ไม่ได้เนียนจนเกินไปจนไม่เห็นอะไรอะมันจะเป็นสีที่แบบมันวาร์ปนะ แต่มันวาร์ปแบบผู้ดีอะมันวาร์ปไม่มากเกินไปแต่มันก็วาร์ปอยู่ เพราะว่าไอ้อะถ้าเกิดว่าให้มันแบบเป็นเกล็ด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 เป็นเม็ดอะไม่โหวดเวอร์เพราะมันจะดูเหมือนเอาเกล็ดอะไรมาทาหน้า แต่ว่าอันเนี้ยมันมีความแบบละเอียดแล้วสีของมันอะก็คือดีนะคะ ก็เลยอันเนี้ยคือแบบชอบมากสีมันคือถูกต้องมากๆ แล้วก็อันเนี้ยเหมือนจะเป็น limited edition เฉพาะประเทศไทยไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังแต่ว่ามันดีมากจริงๆ
ทำไมรู้สึกเหมือนเคยพูดไปแล้วไอ้เคยพูดไปแล้วปะไอ้เคยพูดไปแล้วใช่ปะรู้สึกเหมือนเคยพูดไปแล้วอะพูดไปที่ไหนอะคลิปไหนอะ
แต่ใดๆ whatever มีอีกหนึ่งสิ่งของ Dolce and Gabbana ที่ดีมากก็คือนี่เลยค่ะ Dolce and Gabbana Solar Glow Ultra Light Bronzing Powder สี Sunrise น้องเป็น bronzer จิ๋วที่มีความ cute มาก ข้างหน้า มีกระจกกระจกอะไรเรียบร้อยนะคะ อันนี้พูดเลยว่าไอซ์ได้แถมมานะคะ จากเคาน์เตอร์ Dolce and Gabbana เพราะว่าไอซ์ไปซื้อน้ำหอมมาตั้งแต่แบบนี้ซึ่งเป็นกลิ่นที่หอมมากเลยเหมือนกันนะคะ แต่ประเด็นคือประทับใจของแถมมากกว่าน้ำหอมที่ซื้อมา เพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาเล็กมันเป็นเล็กจิ๋วแต่แจ๋วอะที่มันเหมือนแบบของจริงเลยแค่มันไซส์เล็กกว่า แล้วเนื้อสัมผัสของเขาอะมันดีมาก มันเป็น bronzer ที่สีอ่อนหน่อย ซึ่งเป็นอ่อนที่พอดีกับผิวไอมาก คือสามารถปัดอันนี้ได้แบบไม่ต้องคิด เพราะว่ามันจะไม่ทำให้หน้าไอบงแน่นอน แล้วรู้สึกว่ามันเลิศอะแล้วก็มันเล็กพกพาง่ายอย่างที่บอกไว้เป็นคนชอบพกพา เพราะฉะนั้นอะยิ่งมันจิ๋วอะมันยิ่งสะดวกมาก ไม่รู้มีขายอันจิ๋วหรือเปล่า แต่พูดเลยว่าถ้ามันหมดอะอยากซื้อไซส์จิ๋วเหมือนด้วยซ้ำไป เพราะมันน่ารักมากแล้วก็ดีมากเลยค่ะ
ครั้งนี้นะคะทางเราขอขอบคุณคุณพี่ บี เอ ที่เคาน์เตอร์ Dolce and Gabbana มากๆเพราะว่าเขาแถมนี้มาให้ไอถ้าคุณพี่ไม่แถมหนูก็จะไม่ได้ลองใช้แล้วหนูก็จะไม่รู้มันดีเพราะฉะนั้นขอขอบคุณคุณพี่มากนะคะที่แถมของนี้มาให้หนูค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อกันที่มาสคาร่าค่ะ เนื่องจากว่าไอซ์เป็นคนที่ขนตาตกเก่งมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่มันดีคือมันปังจริงๆ ซึ่งอันนี้พิสูจน์แล้วเขามันเลิศมากก็คือ Maybelline The Falsies Lash Lift Hydro Fudge อันเนี้ยจำได้ว่าเห็นน้องเบบี้จิงโกะรีวิว แล้วก็เลยแบบอ้าเชื่อน้องเดี๋ยวเรามาปัดซิ มันดีมาก ขนตาผงาดแบบจุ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 บอย่างนี้เลยอะ
คือแบบมันเลิศมากมันเดินมากมันแบบคือมันใช่เลยใหญ่แบบ love มากตัวนี้นะคะ
และมันไม่ตก มันเด้งงอนอย่างนั้นตลอดทั้งวันเลยคือปังมาก ส่วนขนตาล่างที่ไอชอบที่สุดนั้นจุดๆนี้นะคะ เป็นของ CanMake ค่ะ คือมันเป็นหัวหวีแล้วมันหวีได้แบบ
ขนตาล่างคือแบบ เลิศมาก
ลิปสติก พูดเลยค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยลำบากใจมาก เพราะว่าเราอยู่ในยุคโควิด ซึ่งเราจะต้องใส่แมสปิดปากใช่ไหมซึ่งมันจะต้องแบบว่าทาปากให้ติดทนมากใช่ไหมแต่รู้สึกว่าเทรนด์ตอนเนี้ยมันเป็นความแบบปากฉ่ำวาวดูสุขภาพดีดูแบบว่าปากชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้มีความย้อนแย้งในหัวใจมากๆ คือใจอยากทาปากแบบฉ่ำวาวคือมันน่ารักอะมันเป็นอะไรที่แบบอินอยู่ตอนนี้อะแต่สภาพที่เราต้องใช้ชีวิตอะมันไม่ได้เลยอะมันต้องเป็นอะไรที่แบบว่า matte หรือบางทีต้องไม่ทาปากด้วยซ้ำไปเพราะมันจะแบบไปถูถูบูบูอยู่ในแมสอะนึกออกปะก็แบบรู้สึกเป็นความลำบากใจมาก ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าทุกคนเป็นก็คอมเมนต์บอกเลยแล้วกัน เพราะรู้สึกว่าแบบทำไมมันช่างย้อนแย้งขนาดนี้นึกออกปะคืออยากทาปากวาวแต่ว่าแบบต้องใส่แมสมันแบบมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบลำบากใจมาก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็เลยตัดใจไม่ได้มาบอกสองอย่างเลย เพราะว่าความแวววาวฉ่ำใจที่ไอชอบก็คือนี่เลยค่ะ Bobbi Brown Extra Lip Tint นะคะ อันนี้คือสี Bare Raspberry มันจะเป็นสีแดงตุยๆอ่ะซึ่งไม่ใช่ที่ปากนะ แต่มันพอทาปุ๊บแบบมันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบ
อุ้ยมันธรรมชาติอะเหมือนแบบเด็กๆสมัยก่อนที่แบบว่าทาลิปมันไปโรงเรียนแต่ปากมันแดงเองเพราะวิ่งมา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรอย่างนั้นเลย ซึ่งไอชอบมากนะคะ แต่ก็คือจะไม่ค่อยทาเท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วปากมันจะแบบตุยๆ เบิร์นๆ แล้วมันก็จะแบบว่าเลอะแมสนะคะ ก็เลยช่วงเนี้ยสีที่ทาบ่อยที่สุดจริงๆ ออกนอกบ้านก็คือจะเป็นนี่ค่ะ แมค Powder Kiss Liquid Color นะคะ สี Sorry Not Sorry ก็จะเป็นสีที่ใช้บ่อยที่สุดจริงๆ มันก็แบบเบนเบนเบอร์เบอร์ขอบปากก็ออกจากบ้านได้เลย แล้วก็มีสีใหม่ที่ชอบก็คือเป็นสี Mull It Over นะคะ สีสวยมากละมุนตุ้นมาก แล้วก็เติม tint ข้างในอะไรๆไปอีกทีนะคะ และช่วงนี้ปากของไอซ์ก็ได้ทดลองสีใหม่ๆต่างๆ นานาเต็มไปหมดนะคะ ก็เป็นสีที่ Happy Sunday จะออกลิปสติกในปีหน้าค่ะ ก็เลยกำลังลองสีอยู่ลองเนื้ออยู่อะไรอยู่ แต่อย่างที่บอกเขาตอนเนี้ยเกิดความสับสนธาตุแตกมากว่า มันควรจะเป็นเนื้อ matte หรือมันควรจะเป็นเนื้อฉ่ำหรือมันควรจะเป็นเนื้ออะไรดีเพราะมันแบบ
เฮ้ยใจก็อยากฉ่ำเพราะเผื่อคนปากแห้งแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันฉ่ำแล้วมันจะเลอะแมสไหมแต่ว่าจริงๆซับหนึ่งเขาก็จะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดความสับสนมากแล้วก็เลยแบบแบบว่าธาตุแตกนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าจะไม่ได้ออกเร็วนี้แน่นอนเพราะว่ากว่าจะออกได้อันนึงเนี่ยแทบจะเป็นปีเลยก็ว่าได้ก็กำลังลองกันอยู่นะคะต้องให้เนื้อดีที่สุดสีดีที่สุดอะไรอย่างงี้เท่านั้น
ก็ในส่วนของคอมเมนต์ด้านล่างเราเปิดรับทุกความคิดเห็นนะคะคิดว่าควรทำอะไรยังไงอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไหนๆก็พูดถึงแบรนด์ Happy Sunday แล้วขอพูดถึงน้องคนนี้หน่อยนะคะเป็น Happy to Go Bag รุ่น Hanging ค่ะเป็นรุ่นที่ไอใช้บ่อยมากช่วงนี้เพราะว่าเที่ยวบ่อยมากนะคะแล้วมัน work อะเนี่ยมันคือไปแขวนในห้องน้ำใช่ปะแล้วมันคือเลิศแล้วมันคือจบแล้วคือทุกอย่างของเราอะมันคือ organize เรียบร้อยแล้วแล้วคืออันเนี้ยไอก็ไม่แกะออกนะคะเวลาไปเที่ยวอะก็คือใส่ทุกอย่างเข้าไปในนี้เป็นขนาดพกพาใช่ไหมแล้วก็เก็บอันนี้ไว้เลยเวลาไปเที่ยวทริปต่อไปอะก็เอานี้ใส่กระเป๋าเดินทางแล้วมันทำให้การเดินทางอะง่ายมากๆเพราะว่าชอบมีคนถามไอซ์เรื่องทิปการเก็บกระเป๋าก็คือนี่ค่ะคือทิปเราจะจัดทีเดียวและไม่เอาอะไรออกอีกเลยยกเว้นมันจะหมดก็ค่อยเปลี่ยนอันใหม่เข้ามาใส่แล้วมันก็จะทำให้การเดินทางของเราอะง่ายมากเราจะไม่ลืมอะไรอีกเลยเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะอ๋อขอรีวิวความดีของน้องเขานะคะก็คือว่าหนึ่งเขาสามารถจะถือได้แบบนี้สามารถที่จะแขวนได้แบบนี้แล้วก็มีช่องหนึ่งช่องสองช่องสามแล้วก็ช่องสี่คือมีหลายช่องมากแล้วก็ช่องก็คือกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็มีอันนี้เป็นตาข่ายนะคะสามารถใส่พวกแบบว่าแชมพูแล้วก็สบู่อะไรเงี้ยเข้าไปได้เลยหวีเหวออะไรก็ใส่เข้ามาได้มันแบบว่าจุมากจริงๆหนูว่าจะใส่ไดร์เป่าผมเข้าไปก็ยังได้นะคะต่อกันที่การล้างหน้านะคะสิ่งที่ใช้แล้วชอบมากก็คือ SULWHASOO Gentle Cleansing Oil ก็ใช้สิ่งนี้จนเกือบจะหมดแล้วนะคะความดีที่ชอบก็คือรู้สึกว่ามันเป็น oil ที่ล้างออกได้หมดจดดีแล้วก็รู้สึกเหมือนว่ามันบำรุงผิวไปด้วยอาจจะเพราะว่ากลิ่น Essential Oil ใดๆก็รู้สึกว่าใช้แล้วมีความ happy มากแต่ถ้าวันนั้นแต่งตาแน่นแล้วมันออกไม่หมดไอก็ได้ค้นพบกับน้องคนนี้เลยค่ะ MKUP Eye and Lip Remover นางดีมากไอซื้อมาตอนไปช็อปที่ Eve and Boy นะคะและนี่ไม่ใช่ขวดแรกนี่ขึ้นขวดสองแล้วนางดีจริงๆ
นางหน้าตาดีนางใช้ดีล้างตาออกหมดไม่ระคายเคืองไม่แสบตาคือเลิศมากมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย
รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครหา Eye and Lips Makeup Remover อะขอแนะนำน้องคนนี้เลยคือดีมากไปซื้อตามได้มั่นใจมากว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนแคปค่ะ ต่อกันที่อีกคนหนึ่งคือน้องคนนี้ SOFTNE Makeup Remover Micellar Water สำหรับหน้าตาปากครบทั้งหมดในขวดเดียว ซึ่งทางได้ลองใช้แล้ว เขาเป็น micellar แบบ oil นะคะ ก็คือมันจะมีความแบบแบ่งสองชั้นน่ะก็เวลาเราใช้ก็ต้องมีการเขย่าก่อน ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกว่าความดีงามของเขาเลยอะคือมันใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่แบบไม่แห้ง แล้วมันก็ไม่ผากผิว แล้วมันก็เช็ดออกง่ายจริง แต่ว่าตอนเช็ดถูกอะมันจะรู้สึกเหมือนแบบมีอะไรมันเคลือบๆผิวนิดนึง ซึ่งแป๊บนึงอะมันก็จะหายไป ไอรู้สึกว่าอันเนี้ยความดีงามของเขาเลยคือเขาช่วยบำรุงผิว ซึ่งมันจริง เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมของอะไรต่างๆเนี่ย calendula เอยอะไรเอย jojoba เอย oil ต่างๆเนี่ยซึ่งมันเป็นการที่แบบล้างหน้าไปด้วยแล้วก็บำรุงผิวไปด้วยคือแบบจังหวะเดียวเนี่ยจังหวะที่ล้างอ่ะก็คือเป็นจังหวะที่บำรุงไปด้วย ซึ่งมันเก๋ป้ามันคือแบบ two in one all in one ไปเลยจังหวะที่เช็ดคือจังหวะที่บำรุงแล้ว
เขาบอกว่าบำรุงขนตาด้วยตอนเช็ดไอ้ก็แบบ oh my gosh ก็เลยมันจะเวอร์ขนาดนั้นแต่ก็นั่นแหละค่ะ
ก็รู้สึกว่าเขาเช็ดทุกอย่างออกค่อนข้างดีมาก โทนเนอร์ค่ะ ไม่พูดเยอะค่ะ ใช้อันนี้นะคะ Kiehl's Calendula Herbal Extract ค่ะ จบค่ะ น้องเขาดีมากค่ะ ปรับลมผิวดีมากค่ะ อ่า อันนี้กันบ้าง อันนี้เนี่ยเป็นงานสครับผิว ซึ่งไม่เคยเห็นใครรีวิว แล้วไอก็เสี่ยงใช้มาก แล้วก็ได้ความว่าเออเขาดีจริง แต่ต้องฟังค่ะกับอันนี้เลย WISHFUL Yo Glow Enzyme Scrub น้องเป็นสครับ เอ เอช เอ บี เอช เอ เอาไว้ถูกับหน้า ใช้ตอนหน้าแห้ง หลังล้างหน้าเสร็จที่หน้าแห้งแล้วก็มาถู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 น้องจะเป็นเหมือนสครับขี้ไคลออกมาไอซ์ได้ค้นพบแล้วว่าน้องเขาเนี่ยได้ผลัดเซลล์ผิวอย่างดี คือถ้าเกิดว่าช่วงที่ใช้น้องคนนี้แล้วใช้สกินแคร์ที่มีความผลัดเซลล์ผิวด้วยอ่ะอาจจะไม่เป็นผลดีต่อผิวของไอซ์เพราะครั้งแรกที่ไอใช้อ่ะคือไอใช้น้องคนนี้แล้วก็แบบว่าไปทั้งตากแดดเอยแล้วก็ใช้วิตซีแรงๆเอยแล้วหน้ามันก็มีความแบบว่าแดงๆเหมือนหน้าเหมือนเหมือนผิวใหม่แบบแดงๆนึกออกปะซึ่งไอรู้สึกว่ามันแบบมากไปหมายถึงว่ามันผลัดเซลล์ผิวมากไปแต่หลังจากนั้นอ่ะก็ไม่สามารถละวางใจได้อยากลองใช้อีกเพราะว่าใช้เสร็จปุ๊บอะผิวมันเนียนละเอียดวาววิ้งกริ้งมากเออแล้วมันก็ดีจริงๆแต่ต้องอย่าใช้กับสกินแคร์ที่มันมีการแบบว่าผลัดผิวเยอะๆอย่างที่บอกไปนะคะแต่ว่าเนี้ยพูดเลยว่าเป็นสครับที่แบบเออเลิศ
แต่ว่าไม่ได้อ่อนโยนเป็นสครับที่ไม่อ่อนโยนแต่ว่าดีก็ต้องเตือนไว้เผื่อใครอ่อนโยนเนี่ยแต่ว่าเนี่ยไม่อ่อนโยนแต่ว่าดีชอบมาก
สุดท้ายค่ะเมื่อวานเล่น story ไปนะคะแล้วก็มีคนถามว่าชอบสำลีอะไรที่สุดแล้วก็เลยแบบเออนั่นดิชอบอะไรแล้วก็ได้คำตอบว่านี่เลยค่ะสำลี IPSA Silk Cotton นะคะเป็นสำลีที่ดีที่สุดในชีวิตที่เคยลองใช้มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดอยากได้สำลีดีจริงๆอะ IPSA นี่คือแบบดีมากจริงๆนะคะ เย้หมดแล้วค่ะและนี่ก็เป็นของทั้งหมดที่ไอใช้แล้วชอบในช่วงนี้นะคะ No sponsor ค่ะของทุกอย่างคือไอใช้แล้วชอบเองจริงๆเป็นความเห็นของเองจริงๆนะคะก็หวังว่าทุกคนจะถูกป้ายยาไปอย่างจุใจนะคะคลิปนี้คือไออินในอินในอินในอินมากๆจริงๆก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
จริงๆ แล้วผมก็เป็นหนึ่งใน favourite ของมามีเหมือนกันนะคะ ตัวผมตัวเปียกมากเลยค่ะ มามีชอบอุ้มหนูที่สุดเลยค่ะ ผมเป็นที่สุดเลยค่ะ
ผมก็เป็นหนึ่งใน favourite ของมามีครับเพราะว่าผมขี้อ้อนมากเลย